สวัสดีและสวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้ว สินค้ามือหนึ่งมือสองครับ กับร้านพี่วุฒิประดู่สาย 1ครับ นี่เลยครับสินค้า ของใช้ในครัวเรือนครับ เลือกชมเลือกซื้อเลือกหาครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้แขวนนี่เป็นสแตนเลสนะสแตนเลสเลยนะเนี่ย สภาพสวยๆเลยนะ มือหนึ่งเลยนะ ไม้สีดำก็มี นี่เป็นพรมว่าจะเป็นปลั๊กไฟครับ เลือกดูก่อนนะจ๊ะ นี่ ไม้แขวนเสื้อ อันนี้มันไม่ได้แขวนแค่เสื้อนะครับ แขวนได้ทุกอย่างเลยมันใหญ่มาก อันนี้ 30 บาทครับ นี่ครับ สวยมากเลย ใส่แขวนผ้าเช็ดตัวได้นะ พอดีเลย เพิ่งเคยเจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ <laughs> สวยๆครับ 30 บาทถูกมากเลยนะครับนะนี่
จะได้ไม่ต้องฝากไว้เดี๋ยวเดินผ่าน
ครับ เลือกสีเลือกได้เลยนะครับ เป็นขันมิกกี้เมาส์นี่ เป็นที่เป็นกระตงกระติกใส่
30 บาทจ้า
จานชามก็มีขันก็ 30นะ ดูสินค้าเยอะแยะเลยนะ ถ้าใครไม่เอาถ่านก็มาเอาร้านนี้นะ เพราะว่าถ่านร้านนี้เรามีนะ มีหลายอย่างมากเลย พิกัดวัดประดู่สาย 1นะครับ พิมพ์มาเลยครับ Google Map เลยครับ ขึ้นมาเลย เป็นช้อนส้อมสแตนเลสครับสแตนเลสแท้ๆครับ ดูฝาหม้อครับ ตีดังด้วยนะ แท้ไม่แท้มีเสียง
ใบละ20 บาทจ้า
นี่ไหมลูกค้าร้านนี้แน่นมากเลยนะครับ แน่นทุกวัน แน่นทุกวันครับ ขายดีทุกวันเลย เรามีสแกนจ่ายด้วยนะ หรือสแกนตอนนี้ก็ได้ที่ใครดูคลิป นี่แคปไว้แล้วก็สแกนได้ <laughs> เจ้าของร้านนั่งหลับซะแล้ว โอ้ขายดีครับ ขายดีจนหลับแล้ว ขายดีขายดี มีรองเท้านะคะ เยอะแยะมากมายลูกค้าเขาเต็มทุกวันเลยครับร้านนี้ครับพิกัดตลาดนัดวัดประดู่สาย 1นะครับ Google Map เข้ามาเลยนะครับ สินค้ามากมายอยู่ตรงกลางครับ ร้านพี่วุฒิครับ
ได้นะครับ
นิสัยดีพูดจาเพราะนะครับร้านนี้มาได้เลยนะครับ โอเคนี่ครับภาพรวมๆนะครับ สวยงามสวยงามไม่ว่าจะเป็นนี่รถเด็กก็มีนี่นี่รถเด็กครบเซตครบเซตเลยจ้าวัดประดู่สาย 1ครับสวัสดีครับ